สวัสดีนะครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับวันนี้เรามา PVP นะฮะด้วยทีมใหม่นะฮะ Azumarill Dunsparce และ Corviknight นะครับผมเป็นนกตัวใหม่เป็นโปเกมอนธาตุบินเหล็กนะครับผม นี่ฮะ มาแล้วนะฮะตัวนี้เราเจอกับดาเปียสครับผม นะฮะดาเปียสก็เป็นโปเกมอนตัวที่เด็ดเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ Azumarill จะแพ้พิษนะฮะเราเปลี่ยนเอาเจ้านกเหล็กลงมานะฮะตัวนี้ไม่ใช่โปเกมอนแมลงนะเอาแล้วเขาเปลี่ยนมาทำไมล่ะเนี่ยโปเกมอนพืชเจอบินเข้าไปก็หนาวสิครับ หายไปวับหนึ่ง นะฮะจิกกี้ จัมพับนะฮะก็เป็นโปเกมอนที่ดีตัวหนึ่งเลยทีเดียว นะครับ เขาจะมีท่าพืชครับ โอ้มีแอเรียเอททำอะไรไม่ได้ครับ มา โอกาสชนะของเรามีแล้วนะฮะอ้าวยอมแพ้ไปเสียแล้วนะครับ นะฮะเปลี่ยนตัวผิดก็เนี่ยแหละฮะมันจะแก้ทางลำบากนะครับ มาตอนนี้มีลีกทั้ง3ลีกเลยนะฮะวนเวียนกันไป นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะฮะอัพได้นะฮะ Corviknight จะไปเล่นลีก 2005 ด้วยนะครับ นะฮะ โคสุเกะ Azumarill ฉันเลือกนายเจอโอ้โห เมนไฟ แถมยังเป็นชาโดอีกต่างหาก ไม่เป็นไรครับเรามีท่าน้ำฮะ โอ้โหแล้วเขาปล่อยเร็วจริงๆเขามี Thunder Punch นะฮะ อันตรายทีเดียวเชียว ต้องระวังฮะ ปล่อยไปก่อนครับท่าน้ำแข็งครับ เยี่ยมสุดยอด Ice Beam ตอนนี้ของเขาลดไปครึ่งหนึ่งของเราก็ใช้ย่อยครับโดนไปทีก็หนาวเหมือนกันเพราะท่าเขาแรงฮะ กันไว้ก่อนครับ Thunder Punch ครับ ยังไงเราก็อ้าวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว นี่ฮะเอานกมารับท่าน้ำซะเลย นี่ฮะเท่ดีนะฮะ กันไว้ก่อนฮะ Hydro Cannon ครับผม แล้วของเขามีเกราะเหลืออยู่หนึ่งเกราะไม่เป็นไรแล้วครับตอนนี้เรายิงไปก่อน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 ไม่ทันครับ ตัวนี้มันปล่อยท่าเร็วจริงๆ นี่ฮะไปอีกหนึ่งดอก ปล่อยเหล็กไปเหล็กชนน้ำ ปืด หมาจะทันไหมปล่อยอีกท่าหนึ่งดูเขาว่าจะหวงเขาไม่หวงครับ ปล่อยท่ามาก่อนเลย ของเรามี Azumarill มีดันสเปียโอ้ไม่น่ารอดว่ะ ดันสเปียไปลูกไปลูกไป ไป ไป ปล่อยก่อนล็อกไม่ทันครับ นะฮะท่าน้ำเขาแรงจริงแล้วยังเป็นโปเกมอน Shadow ด้วยนะครับ โอ้โหดู หายว่าไปเลยอ่ะ โปเกมอน Shadow นี่มันแรงดีจริงๆ นะฮะ มาตัวต่อไปเป็นอะไรว่ามาโอ้ นี่ ดากอนไนท์ครับโอ้ยดากอนไนท์ เปลี่ยนมาทำไมล่ะเนี่ยเจอท่าน้ำแข็งก็หนาวสิครับมังกร หายวาบ โอ้โหนึกว่าจะแพ้ซะแล้ว เรียบร้อยครับ เขาดันเปลี่ยนเอาดากอนไนท์มานะฮะ แล้วเราปล่อยท่าไอซ์บีมพอดี นะฮะมังกรเจอน้ำแข็งไปก็หนาวแล้วฮะ เรายังเป็นมังกรบินนะ แพ้น้ำแข็ง สองเท่า Azumarill ครับเจอกับมาอีกแล้ว โอ้โหจัดมาแต่ละตัว2 3เตรียมปล่อย Thunder Punch ไม่ปล่อยเว้ย ตัวนี้มันไม่ยอมปล่อยเว้ยปล่อย Ice Beam ไปก่อนเว้ย ดีเยี่ยมสุดยอด ปืด เอาละฮะ ของเขามีท่า Thunder Punch นะฮะปล่อย2ดอกติดแน่นอนไอ้ลักษณะนี้1ดอก นั่นไงฮะ2ดอกต่อเนื่อง ปืด ไปฮะ หมาโอ้เจอพืชครับ ปล่อยน้ำแข็งไป ปืด เอาเว้ย นี่เจอนกไปอีกดอกแล้วเป็นโอ้โหมาอีกแล้วครับจระเข้เยอะจริงๆไอ้จระเข้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะฮะเรายังมีดันสเปียร์ที่พอจะเอาไปสู้กับ เจ้า เวโนซอร์ได้อยู่โอ้โหกัน โอ้โห เฮือยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ปล่อยเหล็กทันไว้ปล่อยไปก่อนไอออนเฮดไม่ทันเว้ย ปืดเรียบร้อย ไปเลยลูกดันสเปียร์ลูกพ่อ เอาไปหนึ่งหิน มายังไม่สิ้นหรอกยังเหลืออีกเยอะ มา ไปเลยล็อกสไลด์ ตีเก็บเอเนจีครับตีเก็บเอเนจีตีเก็บเอเนจีแล้วเปลี่ยนอาซูมาริวมา อาซูมาริวปล่อยเป็นท่าน้ำแข็งไป ปืดเรียบร้อย นะฮะใครจะลอกทีมไปใช้ก็ได้นะครับ นี่ต่อเลยครับ อาซูมาริวเจอกับมาอีกแล้วอะไรเนี่ย โอ้โห เจอแต่ ไอ้จระเข้นี่แหละ แล้วก็เจอแต่ชาโดด้วยนะ อะไรกันนักหนา นี่มาเจอกับสตัง โอ้โหตัวนี้เป็นโปเกมอนมืดพิษนะครับก็จะมีท่ามืดกับท่าพิษ นะฮะ ตัวนี้ก็เก่งอยู่นะฮะ โอ้ยอะไรอะท่าอะไรอะแบบโดนมาแบบสิวมากอะ ปะ โปเกมอนเจอท่าเหล็กปะ ปืด เฮือ มาแล้วครับ นี่โอ้ยคลัน ตีไปก่อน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 เก็บ energy ไว้แล้วก็ไปใช้กับตัวอื่น มา ลงมาตัวไหนว่ามาอย่าช้าที โอ้ย แหมลุงนี้ปล่อยท่าเหล็กไปดีกว่า กันมากันมาโอ้ไม่ทัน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 ครับ นำสเปียร์ไปครับ1 2 3 4แล้วปล่อยท่าล็อกสไลด์ไปทำไมวะเนี่ย โอ้โหน่าจะปล่อยท่าดินไป ไปปล่อยอีกรอบหนึ่ง ดิวลัน เชี่ยแพ้วะเนี่ย ฉันจะแพ้หรือวะเนี่ย ไม่น่าเลยไม่น่าเล่นเลย เอ็กซ์เลน มา ปล่อยมาท่าน้ำเนี่ยปล่อยมา ทันไหม ทันไหมไม่ทันชิบหายแล้ว แพ้ครับแพ้เฉย แพ้เฉยอะไรวะเนี่ย โอ้แย่จัง โอ้โหอย่างนี้เรามีสิทธิ์ลุ้นครับ มาเทลอนเฟรมเจอกับอาซูมาริวครับน้ำเจอไฟครับ นะฮะเขาปล่อยมาระวังนะฮะเขามีท่าฟลายซึ่งแรงมาก นั่นแหละฮะหนึ่งฟลาย แล้วเราก็ปล่อยไอซ์บีมไปฮะ กันอยู่แล้ว มา1 2 3 4เขาปล่อยมาก่อนครับ อย่างน้อยเราก็ปล่อยดึงเกาะเข้ามาได้แล้วครับ หมดแล้วเกราะ 2มาดูว่าถ้าไฟแรงแค่ไหนกับอาซูมาริว ปาบเขาให้โอ้โหได้อยู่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 ดันสเปียร์ดันสเปียร์ดันสเปียร์เจอท่าน้ำแข็งหน่อยเป็นไงลูก นั่นแหละแล้วก็เปลี่ยนเอาดันสเปียร์มาสู้กัน ดิวลัน ดิวลัน เราก็ปล่อยเตรียมตัวปล่อยดิวลัน2รอบเช่นกันครับ ดันสเปียร์นี่เก่งนะฮะ ปาบอีกรอบหนึ่งลูก ปาบ เรียบร้อย อะซูมาริวครับ ไปเจอดิวรันไปหนึ่งรอบ เฮือ ดิวรันอีกหนึ่งรอบ ปาบเอาละฮะ มา อีกาเหล็ก โดนท่า ไอซ์บีม เฮ้ยไม่เป็นไร เนี่ยทนอยู่ทนอยู่ มาไอซ์บีมอีกรอบ ทนไหวอยู่ ไป เจอท่าไอออนเฮด เรียบร้อย เปลี่ยนตัวมา เปลี่ยนตัวมาเปลี่ยนตัวมาเรียบร้อยครับผม ประมาณนี้นะฮะเจ้า Corviknight นะครับก็เป็นโปเกมอนที่ดีทีเดียวนะฮะสำหรับลีก 1,500 นะฮะส่วนลีก 2,500 จัดว่าเทพเลยแน่ๆสำหรับผมนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีเดี๋ยวผมขอเวลาปั้นตัวก่อน นะครับแล้วก็จะเอา Corviknight ลงลีก 2,500 แล้วก็เอามาให้ชมกัน นะครับผมถ้าชอบอย่าลืม นะฮะให้กำลังใจโดยการกดไลค์ นะฮะคอมเมนต์นี่ฮะร่างแรกของมัน นะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะฮะและถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนะฮะ ก็ เดือนละ20 บาทนะครับสำหรับค่ากาแฟแล้วก็เดือนละ50 บาทสำหรับค่าอาหารกลางคืนนะครับวันนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายด้วยเลยไม่ได้พาตีบอสเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ